อย่ารอหาความสุขหรือเสพความสุขที่ปลายทางหรือที่เส้นชัย จนลืมที่จะเสพความสุขหรือหาความสุขในระหว่างทางไปเส้นชัยนะครับ หมายความว่าถ้าเพื่อนๆคิดว่าอ่ะตั้งเป้าหมายว่าปีนี้อยากทำธุรกิจไปจนถึงพันล้าน แต่ว่าระหว่างทางเนี่ยทำงานทุกวันไม่มีเวลาที่จะดูแลตนเอง ครอบครัวก็ไม่สนใจลูกเต้าต่างๆนานาก็ปล่อยให้เขาไปอยู่กับใครก็ไม่รู้ สุดท้ายแล้วเขาก็เติบโตแล้วก็มีปมต่างๆนานา แฟนก็ไม่รู้จะอยู่กับเราหรือไม่อยู่กับเรา คนอยู่รอบข้างก็ไม่เหลือใครแล้ว เหลือแค่พนักงานกับตัวเองแล้วก็คนขับรถ อย่าลืมนะครับว่าถ้าวันหนึ่งคุณไม่ได้ไปถึง หนึ่งพัน ล้าน ถามตนเองดูนะครับว่าชีวิตเวลาที่เราจากโลกใบนี้ไปแล้วอะเราจะมีความสุขไหม เราจะรู้สึกยังไง ในวันวันหนึ่งอะที่เราจากโลกใบนี้ไปแล้วอะครับ เราจะเหลืออะไร เป็นตำนานไหม เป็นตำนานแบบไหน ความสุขมันอยู่ระหว่างทางนะครับ หวังว่าเพื่อนๆที่ได้ดูคลิปนี้อาจจะไม่ตั้งไปถึงพันล้าน เป็นหนึ่งล้าน หรือว่ากี่ล้าน หรือว่าเป็นเรื่องอะไรใดๆต่างๆก็ตาม แต่สิ่งที่สำคัญนะก็คือว่าอย่าลืมหาความสุขระหว่างทางนะครับ